ตอนที่ 3849 ปฏิเสธ ผู้นำตระกูลเฉินฟังแล้วมีสีหน้างุนงงอย่างควบคุมไม่ได้ ราวกับว่าตื่นตกใจเพราะคำพูดของอีกฝ่าย เดิมทีเขาอยากพูดแต่ตอนเห็นบิดาตนยิ้มตายี กวาดสายตามองมาก็พลันนิ่งไม่เอ่ยวาจา ผู้อาวุโสเฉินส่ายหน้ากล่าวว่า เฮ้อ ใช่ว่าเจ้าไม่รู้จักข้าตลอดชีวิตนี้ของข้าไม่ได้มีปณิธานยิ่งใหญ่อะไร ชายชราอย่างข้ากำลังเพลิดเพลินกับการเย้าแหย่ลูกหลาน เรื่องที่เจ้าพูดนั้นข้าเกรงว่าไม่อาจช่วยได้ ฟังดังนั้นแล้วบรรพจารย์อาวุโสพลันหนักใจ พี่ใหญ่หรือไม่พอใจกับข้อเสนอของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ไม่ไม่ เขาโบกมือ กล่าวพร้อมยิ้มตาหยีข้าเพียงมีใจแต่ไร้เรี่ยวแรง เรื่องนี้ยากเย็นจริงๆ ข้าช่วยไม่ได้หรอก เห็นดังนั้นแล้วบรรพจารย์อาวุโสซุนมองเขาอย่างลึกซึ้งคราหนึ่ง ด้วยไม่คิดจะจากไปเช่นนี้จึงถามขึ้นอีกหนว่า พี่ใหญ่ไม่คิดพิจารณาดูอีกหรือ ต่อให้ไม่ใช่เพื่อตัวพี่ใหญ่เอง ก็น่าจะคิดเพื่อคนรุ่นหลังในตระกูล หากหลานชายได้เป็นเจ้าเมืองตะวันออกตำแหน่งตระกูลเฉินก็จะยิ่งสูงขึ้นเหมือนน้ำหนุนเรือประสบความสำเร็จมากยิ่งกว่าตอนนี้เสียอีก ผู้อาวุโสเฉินยังคงส่ายหน้าโบกมือพลางกล่าวว่าข้าทำอะไรไม่ได้จริงๆข้ามีใจแต่ไร้เรี่ยวแรง เสียงของเขาหยุดไปจากนั้นมองอีกฝ่ายแต่พวกเราก็ยังรู้จักกันมานานแล้วข้าจึงอยากเตือนเจ้าสักคำไม่ว่าเรื่องใดควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนลงมือทำอย่าได้บุ่มบามทำอะไรไม่เช่นนั้นจะต้องเสียใจภายหลังเป็นแน่ เห็นเขาพูดเช่นนี้แล้วบรรพจารย์อาวุโสซุนย่อมไม่มีเหตุผลให้อยู่ต่ออีก เขาลุกขึ้นยืนโดยพลันในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็ขอตัวก่อนแล้ว ขอบคุณคำแนะนำของพี่ใหญ่ เพียงแต่เรื่องนี้ข้าถอยไม่ได้ขอตัวลา พอเขาหมุนกายและสาวเท้าก้าวใหญ่ออกไป ผู้นำตระกูลเฉินก็ลุกขึ้นยืนถามว่าท่านพ่อเหตุใดปฏิเสธคำขอของเขา หากเรื่องนี้สำเร็จนั่นมีแต่ส่งผลดีต่อตระกูลเฉินของพวกเราเมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้อาวุโสเฉินมองเขาแล้วส่ายหน้า เจ้ายังเด็กนัก มองอะไรจึงมองเพียงเปลือกนอกวิสัยทัศน์อย่างกว้างไกลไม่พอ เขาไม่รีบร้อนกลับไปพักผ่อนกลับนั่งลงขณะเดียวกันก็บอกให้บุตรชายนั่งลงเช่นกัน เขายกน้ำชาขึ้นจิบคำหนึ่งกล่าวว่าตาเฒ่าซุนคนนี้เป็นคนอย่างไรเจ้ายังไม่รู้ แต่ข้าจะไม่รู้ได้อย่างไร หากมีความมั่นใจในเรื่องนี้ เขาจะมาหาข้าถึงที่นี่ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นข้าเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคนพวกนั้นที่เขาต้องการจัดการแล้ว พวกเขามีระดับพลังไม่อ่อนด้อยจริงๆ นอกจากนี้คนของสำนักเซียนก็ไม่ได้เอาความเรื่องในตอนนั้น แสดงว่าหวาดกลัวอยู่บ้างอย่างแน่นอน คนที่แม้แต่คนของสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ล้วนหวาดกลัว เจ้ายังอยากส่งคนของตนไปตายอีกหรือ ฟังวาจาของบิดาแล้วผู้นำตระกูลเฉินครุ่นคิดครู่หนึ่งจากนั้นถามว่าท่านพ่อคนพวกนั้นร้ายกาจปานนั้นจริงหรือร้ายกาจหรือไม่ข้าไม่รู้ทว่าเฝ้าระวังไว้ดีกว่า พวกเราตระกูลเฉินแม้ไม่นับว่าเป็นตระกูลระดับสุดยอดในเมืองนี้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าดูแคลนโดยง่าย จะทำอะไรต้องรู้จักขอบเขตอย่าได้ลืมตน ขนมเปี๊ยะไม่มีทางตกลงจากท้องฟ้าเปล่าๆ ต้องรู้จักระมัดระวังเสมอ ยิ่งได้ประโยชน์มากก็ยิ่งเสียประโยชน์มากเช่นกัน ขอรับข้าจะจำคำท่านพ่อไว้ ผู้นำตระกูลเฉินสะท้านใจเล็กน้อย มองบิดาที่มักยิ้มตายีลอบถอนใจกล่าวว่าเขายังด้อยกว่าบิดานัก ผ่านไปอีกครู่หนึ่งเขาถามอีกว่า ท่านพ่อพวกเราต้องตรวจสอบสักหน่อยหรือไม่ว่าเกิดอะไรกับตระกูลซุน ไม่ต้องหรอกผู้อาวุโสเฉินส่ายหน้า ไม่ว่าเรื่องอะไรถึงเวลาแล้วย่อมเข้าใจเอง ในเมื่อพวกเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพวกเขา ก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบเรื่องราวเช่นกันขอรับ ผู้นำตระกูลเฉินตอบรับข้าจะกลับไปพักผ่อนแล้วผู้อาวุโสเฉินกล่าวจากนั้นลุกขึ้นแล้วเดินออกไป ตอนที่ 3850 โอบล้อม บรรพจารย์อาวุโสจากตระกูลเฉินมาด้วยสีหน้าดำคล้ำ เขาหันกลับไปมองคราหนึ่งก่อนสะบัดแขนเสื้อแล้วสาวเท้าก้าวใหญ่ไปยังตระกูลหวัง เช้าวันรุ่งขึ้นณกระท่อมริมทะเลสาบ ภายในเรือนหลักเฟิ่งจิวพลิกตัวด้วยความเกียจคร้าน มือหนึ่งโอบคนที่อยู่ข้างกายอย่างเป็นธรรมชาติ เท้ายิ่งยกขึ้นก่ายขาเขาอีกทั้ง ขยับศีรษะถูหน้าอกเขาไปมาก่อนจะนอนหลับไปอีกรอบ เซียนหยวนโม่เจ๋อนอนนิ่งไม่ขยับปล่อยให้นางกอดเขา ก่ายตัวเขาเช่นนี้เพียงแต่เห็นท้องนูนที่นูนขึ้นแล้วก็อดยื่นมือออกไปลูบคราหนึ่งไม่ได้ มือของเขาวางลงบนหน้าท้องของนางอย่างเบามือ เขารู้สึกได้ว่าท้องนางใหญ่ขึ้นทุกวัน หนักขึ้นทุกวันหากเป็นเมื่อก่อนเขาย่อมกอดนางได้อย่างแนบแน่นทว่าตั้งแต่นางตั้งครรภ์เขากลับไม่กล้ากอดนางเช่นนั้นสักเท่าไหร่ เขาไม่กล้าปลุกนางเพียงนอนเป็นเพื่อนนางนิ่งๆจนกระทั่งนางนอนหลับเต็มอิ่ม ชินซินและไปชิงเฉิงที่อยู่ในจวนเตรียมอาหารเช้ารอไว้เรียบร้อยแล้ว เจ้านายสองคนยังไม่ตื่นส่วนคนอื่นๆก็จัดโต๊ะกินอาหารเช้ากันในสวนดอกไม้เรียบร้อยแล้ว ไปหาคนจากสองตระกูลในคืนเดียว ตู้ฝานฟังแล้วก็หัวเราะ ดังนั้นพวกเขาอยากมาต่อสู้ตัดสินกับพวกเราหรือ อีกเดี๋ยวพวกเราไปที่ตระกูลซุนเป็นอย่างไร จัดการตาเฒ่าซุนนั้นให้สิ้นซากไปเสียเลย หลัวอีเสนอเลิงวาที่อยู่ข้างๆ กินโจ๊กตรงหน้าก่อนวางถ้วยลง ไม่ต้องให้พวกเราไปถึงที่พวกเขาก็จะมาที่นี่เอง อีกอย่างข้าคิดว่าน่าจะเป็นวันนี้ ยิ่งรอนานความหวังก็ยิ่งน้อยลงยิ่งไปกว่านั้น คนมากมายตายไป2 คืนแล้ว พวกเขาจะกล้าเสียเวลาอีกวันได้อย่างไร ขณะกำลังพูดข้ารับใช้คนหนึ่งก็รีบร้อนมารายงาน แย่แล้วข้างนอกมีคนมาเยอะมาก ล้อมจวนพวกเราไว้แล้วหลัวอีลูบคาง เจ้าตำหนักบอกว่าอย่าให้นายหญิงรู้ไม่เช่นนั้น นางจะเป็นกังวล เจ้าว่าเรื่องนี้ล้วนมาถึงหน้าประตูจวนของพวกเราแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องพูด นายหญิงก็รู้แล้วกระมัง ตู้ฝานยิ้ม ตั้งแต่พวกเราเข้ามาที่นี่ไม่เคยก่อเรื่องใหญ่อะไรมาก่อน ขุมกำลังไม่น้อยในเมืองนี้ต่างจับตามองที่นี่ คาดเดาที่มาและฐานะของพวกเรา ในเมื่อเป็นเช่นนั้นไม่ถือโอกาสนี้ประกาศศักดาไปเสียเลยเล่า ให้พวกเขารู้ความร้ายกาจของพวกเราเป็นอย่างไร กูโม่พยักหน้า อืม ข้าเห็นด้วย สงบเสงี่ยมมานาน มีแต่จะถูกเพิกเฉย แถมจะถูกดูถูกอีกต่างหาก ในเมื่อตอนนี้มีโอกาสดีแล้ว ใหญ่ไม่ประกาศศักดาหน่อยเล่า ให้พวกเขารู้จักกลัวเสียบ้าง ฮ่าฮ่าฮ่า พูดขึ้นมาแล้ว คนทางนี้ยังไม่รู้จักนายหญิงของพวกเราเลย หลัวอีหัวเราะเสียงดังก่อนลุกขึ้นยืนทันที ดี ข้าจะไปพบพวกเขาหน่อย เลิงวาเช็ดมุมปาก ข้าจะไปบอกเจ้าตำหนักกับนายหญิง พูดแล้วลุกขึ้นยืนเช่นกัน จากนั้นเดินออกไปก่อน มีคนกลุ่มใหญ่เร่งฝีเท้า เดินอยู่บนถนนเขตเมืองตะวันออกตั้งแต่เช้า ทั้งยังมุ่งหน้าไปยังกระท่อมริมทะเลสาบที่เขตเมืองใต้ คนที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นจำนวนหนึ่งพลันประหลาดใจ ก่อนจะตามไปดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ขุมกำลังและตระกูลในเมืองพอได้ยินข่าวต่างก็ส่งคนไปสืบความ ถึงได้รู้ว่าคนของกระท่อมริมทะเลสาบฆ่าคนตระกูลซุนไปแล้วหลายคน ทำเอาบรรพจารย์อาวุโสซุนโมโหเป็นอย่างยิ่ง จึงยิ่งร่วมมือกับตระกูลหวัง ต้องทำลายคนที่กระท่อมริมทะเลสาบ แค่ได้ยินข่าวนี้ทุกคนก็พลันสะท้านใจ เพื่อให้แน่ใจผู้นำตระกูลมากมายต่างมุ่งหน้าไปด้วยตนเอง